ให้อยู่นิดเดียวนะ เอ๊ะ อาจจะปั๊บ
คิดถึงเกมยิงปืนในการีน่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรง
ฮึบ
ลม สามสิบสอง ปัด
<laughs> มันเขียน <laughs>
อวยพรหน่อยครับ กำลังจะรับปริญญา
กูจะรั่ว
แล้วจะเอา
ค่าตัวชั่วโมงนึงอะแค่ผมจับเมาเข้าเกมอะ ก็หลักแสนแล้ว ไหนจะยิงไหนจะโชว์ของโชว์อะไรก็ เยอะ ของมันมีราคา เรียกว่า พับ จี มันเล่นดีไหมเนี่ย พับ จี Mobile เนี่ย เดี๋ยวต้องดูสักสัปดาห์สองสัปดาห์ ถ้ามันดีเดี๋ยวบอกต่อ เราไม่เคยเล่นเลย มันต้องลองของแบบเนี้ย ต้องรอก่อนนะสัปดาห์หนึ่งไม่งั้นก็สองสัปดาห์เนี่ย ค่อยไปหาลงหาเล่นกัน นานรอเขาจ้าง ก็ต้องมีบ้าง สู่ค่าตัวพี่ไหวไหมล่ะ ตั้งแต่พี่เลิกเล่นวงการพวกแบบ เอฟ พี เอส แบบยิงปืนมาพี่ก็
สวัสดีครับ
drop ลงมาเยอะ
ผู้กองต้นกล้าวันนี้ไม่ไลฟ์ใน ติ๊กต็อก หรอครับ
ผู้กองต้นกล้าพ่อมึงนะครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูไม่บอกหรอก ตามจริงอะเวลาเขาติดต่องานมาเขาไม่บอกหรอกกันใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ลืมไปไม่ได้ตอบเขาด้วยเขาทักมาตั้งหลายบาทเอ้ยไม่ใช่เขาทักมาตั้งหลายวันแล้วไอ้เหี้ยลืมลืมตอบเขา ตอบเขาอยู่ใจเย็น
พี่ตักครับ ผมติดศูนย์ติดรอ สามสิบ ตัว ยังไม่ได้แก้ผมเครียดมากทำไงดี
ไปตายอะ
ผมชอบพี่มาลีมากๆเลยนะครับ ครับ ผม เอฟ ซี พี่
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูแค่นี้
ด่าไออันให้หน่อยมันเอาแต่ลูกน้องตัวเอง
เดี๋ยวให้ดูแค่นี้นะแบบ นี่เดี๋ยวนี่เดียวนี่เดียวอ่านี่นี่นี่ไม่ให้ดูนะให้ดูอะไรมาก
ต่อยกับกูไหมอีแหม่ม
มาถั่ว นะให้ไม่ให้ดูอะไรมากให้ดูนิดเดียวพอ อ่านี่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 กดออกก่อนเดี๋ยวมันเห็น
หนูชอบพี่มากเลยค่ะ
ให้ดูหรอก
สู้ๆนะคะ
ให้ดูนิดเดียว
สตรีมบ่อยๆ
ครับหนู ให้อยู่นิดเดียวนะ เอ๊ะ อาจจะปั๊บ
คิดถึงเกมยิงปืนในการีน่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรง
ฮึบ
ลม สามสิบสอง ปาดขวาเพื่อหวังผล
ไม่บอกหรอก ให้ดูนิดเดียวพอ
พี่ครับ ด่าเพื่อนผมหน่อยครับ มันมีเมียน้อยมันชื่อนาย
อืม อันนี้เอามาจากเมล
พี่ตาครับ ช่วยเอาลูกนิมิตออกจากหน้าจอให้หน่อยครับ
มันไม่ได้เป็นเดือน
เห็นแล้วคันมืออยากจะปิดทองทุกทีเลย
ค่าตัวมันไม่ไม่ไม่เป็นเดือนหรอก <laughs> มันเขียน <laughs>
อวยพรหน่อยครับ กำลังจะรับปริญญาแล้วจะเอาไปเปิดในงานให้เพื่อนดู
กูจะรั่ว ไว้พรหน่อยครับกำลังจะรับปริญญาโอ้โหเย็ดแม่มึงจะรับปริญญาให้เพื่อนดูสามสิบ
พี่ตาเล่านิทานให้ฟังหน่อยผมมาขอดีๆครับ
มันไม่ใช่เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งผมไม่รับหรอกสามร้อยเคอะไว้ก่อนเลยเฮีย stream เป็นเดือนไม่เอาหรอก
สามสิบทำเป็นเมินนะ ไอสัตว์กูโดนไปหนึ่งร้อยหนึ่งละอีเหี้ยแหม่มวัวลืมตีน พี่ตักรู้จักไอ้แป๋งบ้านโนนกระโปกขโยกหำอีอีไหมคะ
รู้จักครับ ค่าตัวชั่วโมงหนึ่งอะแค่ผมจับเมาเข้าเกมอะก็หลักแสนแล้วไหนจะยิงไหนจะโชว์ของโชว์อะไรก็เยอะของมันมีราคา <coughs> กูนั่งเหมือนตัวเหี้ยอะไรเลยวะกูนั่งดูตัวเองแม่งมันเหมือนตัวอะไรวะมันไม่ใช่ครับอึ่งพ่อมึงอะอึ่งแม่มึงนะ
เซิร์ฟอย่างกากหน่วงชิบหายไอต้า
เกมอะไรครับเซิร์ฟไหนกากหน่วงเซิร์ฟไหนฮะเซิร์ฟไหนนับ
ผม เอฟ ซี พี่นะครับ
ครับ
พี่ชายสุดที่รักแต่คลิปล่าสุดพี่อะไรนะ
นั่นไง
อวยพรหน่อยครับ จะรับปริญญาแล้วจะไปเปิดในงาน ซี อี ที สิบ
โอ้ยขอให้น้องธนาวัฒน์
พี่มาลีครับ
มีความสุขมากๆในการรับปริญญา
ถ้าเราได้เย็ดครั้งแรกในชีวิตแล้ว จะมีครั้งสองครั้งสามไหมครับ
ขอให้รุ่งเรืองธุรกิจ เวลาทำอะไรก็ช่างจะสำเร็จนะน้อง
นั่นท่าแอคมึงหรอ กูนึกว่าลูกชิ้นขึ้นอืด
พ่อมึงอะเย็ดแม่บอกท่าแอดรูชินขึ้นอืด
อันนี้พี่ตาใส่หน้ากากหรอครับ เหมือนหน้ากากลูกชิ้นหรือว่าหน้ากากทุเรียน
อีกห้านาทีนะจะเข้าเจมละคุยกับมึงมาชั่วโมงแล้วเล่นลิ้นกันมานานแล้วเอ้ย เอาอีกแล้วเว้ยพอกู stream ปุ๊บเอาอีกแล้ว
ชัววยอ้มฉวย
มันต้องมีแทรกกันมาเว้ย
ผมหนอวยเออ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 ชูวยอ้มขวยผมหนอวยเออ
กูว่าแล้ว พอ stream ทีไรแม่งต้องมี
ทำทรงผมอยากจะเป็นโต้งทูพีแต่สภาพออกมาเป็นตะทูโก้ไว้ก่อนเลย
เออ เฮ้ยขอบคุณมากมาชิครับ ทำสมอยากจะเป็นโต้งทูพีแต่สภาพออกมาเป็นตาทูโกไว้ก่อนเลย โอ้ ทำตาทำคลิปกุ้งแช่น้ำปลาหน่อยเดี๋ยวก็หาว่าผมทำคลิปทำกุ้งแช่อีก ตาดูไม่สดใสนะคืนนี้โอ้โห ครับหนามันก็โอ้โหมึงเอาจนโดเนทกูข้างเลย มึงดูเถอะ ดูอะ ตอนนี้กำลังประมวลผลห้ามปิดโปรแกรมเด็ดขาด แหม มึงเอาซะข้างเลย คนดูคุยกับคนดูครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเขาซื้อไมค์ครับมาได้แล้วโอเคครับเฮีย แหม ไอ้เหี้ย มึงล่อซะมันข้างเลยนะมึง เหมือนในอ่านน่ะในอ่านไหนครับ ขนาดสามสิบอย่างค้างสิบบาทยังไม่ได้ทำนะมาละ
เขาโดให้มึงจนเขาเรียนจบ มึงยังเมินไอชาติเปรต
นั่นไงพระเอกอีกแล้ว
พี่ตามองกล้องหน่อยครับ ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าเชื่อหน่องขนาดนี้นะครับ
กูมีสิวตรงจมูกมันเป็นสิวอะไรเหรอวะ
พี่ตาไปทำคีโมมาหรอครับ โลนจัง
ถามพ่อมึงดูครับ
ฝากดูแลเด็กข้างไข่เฮียหน่อยข่มคนอื่นเขาไปทั่วคนอื่นเขาไม่ชอบมันกันเยอะนะครับ
ไหนน้อง น้อง น้องลี่ไหนดูไหนน้องน้องลี่อยู่ปะลิลลี่อ่ะ
เฮียแอสตาทอม
ไหนอะไอจีอ่ะ ยังไม่เห็นได้น้องของน้องเลย
The Forest เกมนี้พี่มาลีต้องเล่นครับ
อืม โอ้ย หาดูอะไรแบบค่อยเข้า
เกษมนำเพชรหัวหมอแต่เด็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตะหัวล้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตะเอ้ย
อ่า พวกไอ้สุพัฒน์ไอ้เวทมันเป็นยังไงบ้างวะ
พี่มาลีด่าไอ้เกษมนำเพชรขี้เงียนได้ไหมครับรักนะ
โอ้จะไปด่าเขาเลยคนเนี้ยรุ่นใหญ่ มึงรู้จริงๆเขาแล้วอ่ะเขารุ่นใหญ่มีบารมี
มึงช่วยพูดเบาๆดีปากอย่างเหม็น หน้ามึงเหมือนโดนของตะ
โอ้ผมเหมือนโดนของพ่อมึงอะครับกูยังไม่ได้นอนไอ้เหี้ยบอกหน้ากูโดนของ
มึงเคยเป็นนักแข่งโมโตจีพีหรือเปล่าครับกูเห็นมึงบิดเก่งจังกูถาม
เอ้า ถามแม่มึงดูอะ
ด่าโฟกหน่อยคะมันติดหี
อย่าไปด่าเลยครับ ชื่อนี้น่ากลัว ไอยกซดมาบ่นมาด่าผมอยู่เนี่ยบอกว่ายกเหล้าฟรี
ถามจริงว่าตาได้เป็นล้านแล้วทำไมบิดแล้วต้องมีข้ออ้างอะทำไมไม่บอกคนดูตรงๆว่าเหนื่อยอย
ก็บอกตรงๆเนี่ยได้มาแล้วหนึ่งล้านเนี่ย
ด่า ไอ เอ็ม ทีครับ
เดี๋ยวสองล้านกำลังมาเนี่ย
มันชอบสี่เมียชาวบ้าน
กูกับไอ้โรดเนี่ย คนละล้านเดี๋ยวมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยกันเลย สองล้าน นั่งอยู่ด้วยกันนะ
ปริมคุมสตรีมทับไลน์พี่อะครับ สั่งลุงเลยไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปริมคุง วี สอง
ปิมคุงสตรีมทับไลน์พี่ครับโอ้ปัญญาอ่อน
ไอโล้นขนแม็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเตือนให้คืนหนึ่งชั่วโมง
นั่นรุ่นใหญ่ ลูกพี่ผม พี่มาลีเล่นเลิฟอิสอะ ได้ไหมครับ คลายเกมเมื่อเช้าเลยโอ้มันมันโอ้ไอเหี้ยเกมไอเหี้ยนี่มันเป็นเกมแบบสิบแปดบวกเด้น้อง ใช่ไหมนี่ไอเลิฟไอเลิฟเอาอาราอะไรเนี่ยเนี่ยมันนี่ดิ ได้ข่าวมันเป็นเกมแบบเย็ดซดเย็ดหีเย็ดแตดเลยเนี่ยโอ้ย
เสียขา
ใช่ปะ ใครเรียกเสียขา <laughs> อย่าเรียกเสียนะครับหนู มันทำอะไรได้บ้างวะเกมไอเนี้ย มันทำอะไรได้บ้างวะคนดูเกมไอเนี้ยที่ที่ผม ที่คนดูบอกอ่ะ มันมีสี่มีเซิงกันไหมวะ รอซอสเหรอเนาะ
ตาเพื่อนมาเชียงใหม่อย่าลืมมาโรงเรียนอนุบาลกูนะอยากเสียเหงื่อ
มีปะ คนดู มันมีสี่กันไหม โอ้โห ไว้ก่อนเลยเฮีย
พี่ตาครับ ผมเป็นหมอฟันขอดูฟันสวยๆของพี่หน่อยครับ อีเหมือนเม็ดข้าวโพดเลยครับมีขี้ติด
มีเหรอวะ
พี่ลืมรับเพื่อนผมในดิสหรือเปล่าครับชื่อธรรมทัชมาลีโน
เล่นไหม
ศูนย์จุดหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวดูก่อนน้อง มันมีจริงเหรอ
เบื่อกูมากก็ไปหาเอ็ดข้างทางแดกนุ่นไปเย็ดแม่ค่ะทุยเครดิตเกษมน้ำเพชรตอนเห่อหมอย
อ้าว อ่า
เอางี้นะตาดูมาตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง จนกูปีหนึ่งละบอกรักให้ชื่นใจหน่อยได้ไหม
รักครับน้องกันกวี รักนะครับ
ทำไมพี่มาลีแต่งตัวดูแพงจังครับ
แม่ง กลัวแม่งมันมันมันเล่น
แค่หัวก็ล้านแล้ว
โอ้โห มันมันมีตอนเอากันไหมนี่คนดูผมกลัวตอนมันมีเอากันไหวเฮีย มีหรือไม่มี แต่แป๊บนึงนะกูดูให้
เล่น Generation Zero ไหมครับยิงหุ่นยนต์มันมันหาปืน
โอ้น่าเล่นจัดน้องเดี๋ยวพี่ดูเกมนี้ก่อนมันมันกี่บาทวะ แต่ขออย่างเดียวนะเล่นแล้วมึงชอบแบบจังไรอ่ะไอ้เหี้ยไปพอมีไอ้จงไอจีปุ๊บชอบแบบไปเลื่อนอ่ะนี่แหละเนี่ยกูมดมุดเล่นเลยตอนแรกว่าจะโหลดเล่นมาแล้ว ไอ้เหี้ยแต่เลื่อนกลัวเลื่อนไอ้เหี้ย เฮ้ยเกมมันถูกจังวะร้อยสิบกว่าบาทเอง